มาแล้วพี่น้อง สิไปไสอีกเนาะมานี่เนาะ คือมาแต่งตัวจั่งซี้ เจ้าสิไปหยังแม่ยายหมวย
สิไปโลตัส
ป๊าดสุสิไปโลตัสของแท้พะนะพี่น้อง ไปโลตัสหยังของเจ้าคือใส่สูทสร้างสาอยู่จั่งซี้
ใส่สุดนี่มันก็สิเป็นหยังเนาะ
เจ้าสิไปซื้อหยังโลตัสน่ะ
ซื้อน้ำหอม
มันคอยไปตลาดสามลบสี่ลบเจ้าคือบ่บาซื้อน้ำหอมมานี่สิไป
บอมันไม่กินถือใจข่อยเจ้าซื้อมันเนาะบ่ถือใจ
เจ้าไปกับผู้ใด
ไปกะโม
ใส่หมู่เจ้าข้อยบ่เห็นผู้ใดมาหับเจ้าจักคนเลย
โอ้ยมันซอยหน่อยเขาบ่เข้ามา
วิเขาขับรถหกล้อมาหับเจ้าติจนจังซอยน้อยปานนี้ว่าซอยน้อยแหม
บอ ต้องออกไปถนนหลวง
ป๊าดสุดเจ้าตินี่ข่อยมาอ่อนซ่อนเจ้าแท้สุดไปโลตัสแต่ใจโลตัสเจ้าก็ซ้ำนี่ส่วนเจ้าไปดิสโก้เจ้าสิซ้ำใดแม่ยายหมวยเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู วิไปซื้อน้ำหอมซื่อๆก็แต่งตัวอลังการงานสร้างเบิ่งดู
อืม
พี่น้องเบิ่งดู ป๊าด เอวลอยพุ่นดิสมหมวย
ก็หุ่นดีเนาะ
ป๊าดพี่น้องช่างกล้าเนาะหุ่นดีพะนะพี่น้องขาเบิ่งดูเบิ่งดูอุ้ย ไปฟ้าวไปฟ้าวมา
ไปกัน
ไปแล้วพี่น้องไปแล้วแม่ยายหมวยไปแล้ว